วันนี้ก็มาเ,เปิดตัวนะครับผลิตภัณฑ์คุชเมดนะครับของโอ๊โอตโปรตีนสูตรนะก็จริงๆแล้วก็มีโอกาสร่วมงานทำเพื่อมาพัฒนานมากๆครับแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นเป็นโอกาสที่ดีครับผม mm. ที่ได้มีโอกาสมาเป็นเป็นงานเปิดตัวนะครับผมกับคุชเมดโอ๊ตโปรตีนสูตงก็วันนี้ก็มาเล่าถึงเรียกว่าเป็นเ,เรื่องราวดีๆนะครับผมของคุณประโยชน์ที่อัดแน่นอยู่ในนมโอ๊ตคุชเมดนะครับทั้งแบบเป็นนมโอ๊ตธรรมดาแล้วก็เป็นนมโอ๊ตที่มี คนตีนสูดด้วยนะครับก็น,นี่มีกิจกรรมหูุกเยอะมากครับไดมาร่วมเล่นกับแฟนๆด้วยเป็นเป็นครั้งแรกของนมโอ๊ตของทุกเพจด้วยครับที่เราได้แบบว่า,าเปิดรวมปิตภัณฑ์ที่เป็นโอ๊ตทุกเมนแบบโป๊ตสูด ก็คุณประโยชน์ของเราเนี่ยจริงๆก็เท่าที่คนรู้เนี่ยจริงๆแล้วนมโค้ดนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่ทานมนมวัวไม่ได้นะครับผมแล้วก็ไม่ท,ทําำรองอืดนะครับผมสบายท้องนะครับผมแล้วก็เราก็ใส่เรื่องของโปรตีนพืชเข้าไปด้วยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายต้องการสารอาหารต้องการโปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมร่างกายนะครับแล้วก็เราก็มีแอลคาไลนที่ช่วยในระบบก,การหลั่งไขมรวมถึงได้ธาตุและวิตามินต่างๆมากมายไม่แพ้นมวัวครับ ใช่จริงก็ภูมิใจครับแล้วก็บอกได้เต็มปากครับว่านมโอ๊ตโปรตีนของฟุตเมดนะครับผมว่าดีมากๆนะครับมีทั้งสองรสชาตินะไม่ว่าจะเป็นตัวช็อกโกแลตเชคนะครับหรือว่าจะเป็นตัวคาราเมลมาร์ตี้อร่อยที่สองรสชาติเลยผมอยากให้ทุกคนลองครับมีขายแล้วที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าสะดวกซื้อชียงน้ำทั่วประเทศได้ครับฝากด้วยนะครับสำหรับนมโอ๊ตฟุตเมดโปรตีนสูงนะครับผมก็ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมสำหรับใครที่ทานนมไม่ได้เหมือนปู่ผมเองนะครับแพ้นมวัวนะเพราะฉะนั้นกอ็อยากจะเลือกป็นผลิตภัณฑ์ดีๆที่ดีต่อสุขภาพก็เลือกบุกเหน็ดครับอาข่าปีนี้มาเหน็ดพิเรนตอร่าเจ้าบ่าวออกนะครับเห็หนว่าเดือนนี้ทำพิธีขุนเจียนแล้วนับไหลหลังหรอไม่ใช่เดือนนี้ครับเดือนนี้ไม่ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอโยนมาอย่างนี้เลยโอเคครับก็จริงก็ใกล้แล้วครับอีกอีกไม่อีกไม่กี่เดือนครับอีกไม่กี่เดือนครับก็ใกล้แล้วไม่ถึงสัปดาห์ไม่ไม่ไม่เหมือนว่านานกว่านั้นครับนานกว่านั้นครับประมาณสองเดือน3เดือนครับตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับการ์ดเกิร์ดอะไรก็เรียกเรียกว่าครบหมดแล้วรายชื่อก็ครบหมดแล้วครับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือคือเรื่องของอะไร 20%ปรเ็นที่เหลือคือก็เดี๋ยวลงไปดูสถานที่ว่าเราต้องปรับตร,บตรงไหนบ้างให้มันเหมาะกับาการรับรองแขกอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วที่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างเล็กพอสมควรนะครับก็จะมีญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งอีสานนะครับญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งน้องบางท่านนะครับผมเดนทางมาอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างเรียบง่ายนะครับผมแล้วก็ ค่อนข,ข้างเล็กเล็กมากๆใช่ก็แบบชิวๆ<ม>อาจจะ<ม><ม>ไม่ได้เชิญทุกๆคนไปอะไรอย่างวิธีที่ออกมันจะต้องมีิธีอะไรที่มัจริงๆมีเรื่องอการเรียกว่าเรียกว่าเป็นการปลายสีฮะปลายสีสู่ขวัญผูกเสี่ยวผูกฝ้ายข้อมือรับขวัญจากครูพราหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็รับคำอวยพรจากแขกผู้ใหญ่จากผูก้แบบว่าที่แบบ ออคอยดูแลเราคนในครอบครัวเพื่อนๆที่มาให้กําลังใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นพิธีเรียบง่ายครับเสร็จตอนเช้าเสร็จก็ทานรับประทานอาหารกันแล้วก็แยกยา้ายเรียบง่ายแต่ว่าได้ข่าวว่าทีเทลมันเยอะมากเลยนะก็เยอะเยอะคือใด้อีกจริงๆชุดก็เพิ่งได้มีการซิตติ้งได้ดูแบบอะไรกันไปก็ดีครับเราพยายามที่จะให้มีความเป็นแบบเอาความเป็นอีสาน ความเป็นไทยอะไรเงี้ยครับออกออกมาให้ได้เยอะๆแล้วก็พยายามที่จะใช้วัตถุดิบหรืออะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดอะไรเงี้ยครับคือมีการใช้ภาพไทยนะใช่ครับใช่ใช่แต่ก็พยายามที่จะให้เป็นแนวอีสานมากที่สุดอะไรเงี้ยครับจะใช้ต้นตำรับติดเข้ามาต้องมีติดเดี๋ยวเรื่องพิธีเนี่ยครับเดี๋ยววันที่15เนี่ยครับเดี๋ยวจะมีทางทีมได้เข้าไปคุยกับอาจารย์พรามก็จะรู้ว่าดีเทลที่จะต้องทำ หนึ่งสองสามสี่ในงานพิธีเนี่ยมีอะไรมากเออมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเว้นไปแล้วก็รอไปนอร์เวย์เลยรอไปนอร์เวย์นอร์เวย์ก็ก็ก็เตรียมตัวกันอยู่นอร์เวย์เสร็จก็กลับมาตลอดนอร์เวย์เสร็จก็กลับมาที่กรุงเทพครับทั้งปีทั้งปีไหมก็เกือบทั้งปีนะ แต่มันก็มีเว้นแบบช่วงหนึ่งสองเดือน2เดือนอะไรเงี้ยครับก็พอให้ได้แบบได้พักกันด้วยอะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่อยากทิ้งห่างเกินไปกลัวแบบมันจะแบบมันจะไม่ใช่ฟิลแล้วอ่ะแล้วความรู้สึกว่ามันแล้ววันนี้มันคือเป็นยังไงความรู้สึกมันแบบมันจะขึ้นาแล้ว energy ไหนตื่นเต้นปนแบบคือคือเราพยายามเราผมเป็นคนที่ที่จะชอบเตรียมอะไรให้มันลงตัวที่สุดเร็วที่สุด แต่มันก็มีหลายๆอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นะตอนนี้อะไรเงี้ยครับก็ก็คือเราก็ต้องแบบว่าปล่อยวางอกไปอย่าเงี้ยพยาเขาจะมีความแบบชิลกว่าเราก็จะแบบมาแบบงงโลเองว่าเฮ้ยคือปกติผมก็ต้องจัดชุดเสื้อผ้าก่อนจะเดินทางวันพุ้เช้าก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่บางอย่างที่เราแบบไม่สามารถควบคุมหรือจัดให้มันแบบคอมพลีตได้จริงๆอะไรเงี้ยเราจะมีความแบบแบบเหมือนแบบวางไม่ลงคิดไม่ตกอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่มีอะไรทุกอย่างมันแบบ ทุกอย่างมันคอนโทรลได้ทุกอย่างมันแบบเตรียมไว้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเฝ้ารอที่จะถึงวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาเั็นนักสัญญาเขาบอกว่าแฟนคลับในไรลูกนั้แบบธรรมดาเขาไม่อยากให้ถ่ายคอนสิร์ตเขาอยากทำตรงนั้นนะ่ไหมทกับฟิเควส์เขาบอกเขาอยากให้ถ่ายคอนเสิร์อยากเห็นพิธีไม่ีด้เลยเขาเลยอยากทำให้ถ่ายคุณพีเปรี้ยมพี่เป็นไปได้ไหมเราจะมีแบบไรส์ไลท์ไโอ้โห ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูงานกรุงเทพก็ได้ครับผมงานกรุงเทพก็ก็เดี๋ยวคง,างาวถ้าถ้าพอมีโอกาสก็คงจะได้ได้ได้ได,ได้ได้มาร่วมอะไรเงี้ย จัดเต็มไปแล้วฉลองลาโตเราเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าเราก็ไปฉลองมาแล้วเหมือนกันครับผมอัวน,นี้ไปมาแล้วหรอไปมาแล้วครับได้ข่าวว่าเราจัดแจงจองสลาดที่เองหมดเลยผมเลือกเองครับว่าผมจะนอนที่ไหน,ไหนเป็นยังไงบ้างปกติเพื่อนต้องจองแต่ทำไมนัดเหญ่คือเพราะว่าคิววันทํางานผมอะผมผม,ผมต้องเป็นคนเลือกวันที่ผม,มว่างจริงๆ<อ>คือถ้าใครไม่ว่างก็คือแล้วแต่ใครไปได้ไม่ได้ก็อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็บอกพี่หมาว่าผมว่างวันนี้ ที่จัดการที่เหลือให้หน่อยอะไรเงี้ยอา่อาอันนี้ก็ที่ภูกเก็ตไปที่ภูกเก็ตครับใช่เป็นปยังไงบ้างสมาชิกเราก็จริงๆแล้วจริงๆผู้ชายก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมีจริงก็คงจะาปาร์ตี้ก hey ันเฮฮาสนุกสังสรรค์กันไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอเห็นรูปแบบขอ,องเพื่อนใน้ยากับที่ไอ้ยาทำไปแล้วเพื่อนๆทำไปแล้วอะไรเงี้ยผมก็บอกเฮ้ยเอายังไงดีวะเนี่ยต้องแบบไม่น้อยหน้านะอะไรเงี้ยครับต้องแบบเออแบบ ก็เลยต้องมีช่างภาพไปด้วยอะไรเงี้ยครับมีช่างภาพไปเก็บบรรยากาศมีวิดีโอแต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบเราก็เลือกรูปสกรีนรูปอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวรอตัดต่อวิดีโอเสร็จก็คงจะมีโอกาส <recibir S 2> ได้ได้แชร์ให้ดูสอนเจ้าสาวเขาขนาดนั้นเรามองว่าอย่างไงบ้างมันดูหวาเหราไม่ไม่ครับไม่ครับหมายถึงว่าแบบสวยรูปสวยอะไรเงี้ยดูน่ารักดูแบบดูเหมาะสมกับกับเจ้าหญิงอะไรเงี้ยครับผมบอกว่าเราธรรมดาไม่ได้คือเราเพิ่มอะไรไปบ้างอะไรเงี้ย ไม่มีเพิ่มก็มีออกออกเรือแล้วก็มีเพื่อนอ,อันนั้นไม่ต้องห่วงครับผมถอดแล้วจะไปถึงแล้วก็มีมีพลุเซอร์ไพรส์พลุมีเซอร์ไพรส์แบบว่าเป่าแบบพวกแบบโชว์ไฟอะไรอย่างเงี้ยครับพเพื่อนๆก็แบบมีแบบเอาบอลลูนมาห้อยรูปใบหญ้ามีแบบรูปแบบกับเพื่อนๆในแต่ละคนที่ไปในทริปอะไรเงี้ยเป็นความทรงจำดีระหว่างเพื่อนๆก,กันเยรนะ ก็น่ารักหวานๆนะครับโรแมนติกจริงๆมีพักตัดแล้อว่าจะย่าครอบคตัดเราฝั่งผู้ชายก็พักตัดไม่มีครับไม่มีครับไม่มีตัดครับผมนึกอยู่กับสายพอนนีตัดติดพอกลับมาก็ทำงานเลยเออเป็นไงบ้างกับพี่หมากได้เขารวยพออะไรยังไงบ้างพี่หมากก็แฮปปี้ครับพี่หมากก็จัดการทุกอย่างร้านอาหารเรื่องแบบอ่ัอเจนดาของการแบบ สังสรรค์อะไรเงี้ยทุกอย่างก็จัดการให้หมดเลยเงี้ยจริงๆก็เพื่อนๆทุกคนก็ช่วยกันผมก็ถือว่าอิ่มครับจริงๆแล้วร <ผม S 1> <ใช>ับผมผู้ชายไม่มีอะไรมากครับแค่เราได้แบบอยู่ด้วยกันนะครับไอความเป็นเด็กความแบบความมันๆมันก็แบบมันก็มาเองครับเตะบอลชายหาดวิ่งไล่ถอดกางเกงกันอะไรเงี้ย <c oughs> มันแค่นั้นมันก็แบบมันมันแค่นั้นจริงๆครับนี่ง แต่ไม่มีรูปยิ่งไรสอนัอจริงนะครับไม่ต้องไม่มีไม่มีผมจะยว่าตอนนี้กำลังเลือกรที่มันสามารถเปยแค่ได้่ได้ข่าวว่าเดือนนี้จะจะมีพลังจะีสเตจหรออ๋อโอเคใช่ครับใช่ก็มีวิวเนียรัชดาลัยครับผมจริงจก็รวมเอาละครเวทีหลายเรื่องมาก็จะเป็นการแบบรวม นักข้องน,น,นักแสดงศิลปินครับผมที่เคยผ่านเวทีรัชดารายมาแล้วอะไรเงี้ยครับมารวมกันเพอร์ฟอร์มเป็นการแสดงที่แบบเรียกว่าเป็นกึ่งๆึโชว์กึ่งกคอนเสิร์ตกึ่งกึ่ละครเพลงอะไรเงี้ยครับก็เป็นโปรเจกต์้นปีนี้ครับผมที่ใ้ทุกคนได้มา,มา,มา,มาร่วมสนุกกันครับผมก็ใครที่ว่างก็ยังก็ฝากด้วยกันครับวันที่6 8ถึงมีนาคามนี้ รชาชดาาไลท์เทเเตอร์ครับอนชารีก็ต้องคาดหวังได้สิครัได้เห็นในตสิ่งที่เคยเห็นมา <c oughs> ผมไม่รู้ยังยังยังไม่แน่ใจบอกยังไปไม่ได้ไงฮะต้องไปดูเป็นเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ภาพาแต่ถาาพแต่ภา่ภาพแต่มีเซอ่ภาพรส่แต่ๆแต่ภาพแต่ต่ภาพแภาพแต่ภาพแไ่ภาพแตาแต่ภาพแ้าพแต่ภานารตาตา่่นาตอ่ตพแาา่าอ่าาแ ก็รอนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ